จังหวัดนครนายก วัดธรรมปัญญา จัดสวดมหาพุทธาภิเษก องค์ท้าวเวสสุวรรณ วาระ 7 เมื่อเวลา 13.55 น.ที่วัดธรรมปัญญา ตำบลพรหมณี อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก ใกล้กับสามแยกโรงเรียนนายร้อย จปร. พระครูสุธรรมปัญญาวุฒิ เจ้าอาวาสวัดธรรมปัญญา พร้อมคณะศิษยานุศิษย์ได้จัดพิธีสวดมหาพุทธาภิเษกองค์ท้าวเวสสุวรรณ วาระ 7 ในเวลา 13.55 น.โดยมีพระปลัดแรม ปัสสุวโร พระเจ้าอาวาสวัดพรหมชะแง้ จังหวัดเพชรบุรี เป็นองค์ประธานในพิธี พร้อมมีพระเกจินั่งปกปลุกเสกอธิษฐานจิต องค์ท้าวเวสสุวรรณ ความสูง 4 เมตร 55 เซนติเมตร โดยกำหนดเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ เวลา 13.55 น. เดือนมีนาคม วันเสาร์ที่ 5 มีนาคม 2565 เวลา 13.55 น. เดือนเมษายน เดือนพฤษภาคม จะแจ้งกำหนดการสวดมหาพุทธาภิเษกให้สาธุชนผู้ใจบุญได้รับทราบกำหนดการอีกครั้ง News24 สมบัติ รัชนนท์เนินใหม่ ภาพข่าว นิราชทิพย์ศรี รายงาน